สวัสดีครับผม วันนี้ก็ตามคำขอของไอ้เพื่อนมี ไอ้ FC ครับบ่าไปฝากบอกมาว่าให้มาไทยงัวให้เบิ่งแนวซั่นงัวงาม ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายครับผม ขอมาจัดให้ครับผม ไปเบิ่งเลยครับผมเอา
สี
นี่ครับตัวนี้ไอ้
อันนั้นคือสำลี
ยังโซลาเล่บ่เนี่ย
ก็เลยเลมัน
งามถือว่างามเลยเนี่ย ตัวใหญ่อ้วนเนี่ย
ทอง ทอง5 เดือน
นี่ก็ทองเดือน ตัวใหญ่หนึ่งไหมทองเอ็ดเป็ดเลยไหม
บ่ทองกระซำนี่ทองมัน
บ่
กินเก่ง
ตัวบุญงามตั้งแต่มันได้จักเดือนแล้วเนี่ย
11 เดือน11 เดือนที่13ไป17
ตัวบุญนะ
ตัวละมาโปรยไฟละ
โอ้โห
โปรยไฟ11 เดือน
ซื้อปล่อยฝ่ายไป
อีลมหนาวนั่นซื้ออีลมหนาวนั่น4-5
จังหวะ
เดือน4 เดือน
มักตัวเหนียวเนี่ยตัวไอ้มันยางมากนี่ไหมปล่อยฝ่ายนี่ไหม
นี่ละ
ที่บ่ส้นตัวเขาในขอบปะนี่ไหม
บ่ มันย่านคนชนคอมันเลยตื่นคนแน่ แต่กี่จับได้รูปได้
โอ้เหนียวแตก มักงัวตัวอยู่หน้านะมันหนูซื้อเด้แล้วเอิญตัวนั้นไม่ตัวอันตะหักไหมไปมือนั้นไหม
รู้
มันหนูซื้อไหมไอเอิญเราเอิญมันนางภาษาเสย
มันย่านคนนี่สนเข้ามันเด้มันเลยตื่นคน
ตัวนั้นที่เอิญ
คนแปลกหน้ามามันย่าน
โอ้เดี๋ยวค่อยแปลกหน้า
นั่นบักเป่าบักใหญ่เนี่ยบักเทิกนั่นได้ปี4 เดือน
นี่นะ
เออ
นี่นะเป่า
เออซาลาเปา
โอ้ย ซาลาเปา คนทุกอย่างครับตอนนี้ย่างเหยียบขิงหัวเต็มตีนอยู่ตอนนี้
กินหลายกี่หลายที่ละนี่คุดเอาแล้ว
<laughs> อู้ กินหลายขี่หลายข่อยก็เหยียบเต็มตีนเขาเลย
คุด300สอบไปเลยขี่มัน เลี้ยงปีเดียว ได้ขี่300 404บ่นี่คุดอยู่นี่ เขาไม่ได้เลี้ยงบ่
บ่ในแต่งัวกระโดนนั่นติ เบิ่งตัวอยู่หน้าแล้วอยู่หน้ามีตัวงามไหมมื้อนั้นไปบ่ได้ไปถ่ายตัวบ่ได้ไปอันอิหยังเลยถ่ายอันพอได้แล้วไป
บักเปานั่นอายุซ้ำกันกับบักแจ็ค
บ่
แต่ว่าบักเปาใหญ่กว่า
นี่นะ นี่ได้น้อยย่างกูว่านี่ยังขนาดนี้
ว่า
ชื่อยังเนี่ยอุ้ยตายน่ะ
เออโอเค
พูดได้หน่อยชื่อได้ขนาดนี้
ลมหนาว
โอ้ลมหนาว อู้ตายแต่ว่า
เดี๋ยวมาละ ลมหนาว
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเอ้าเออนี่มาตอบโตซื่อเลย
โอ้
เออนะฮะโอ้ยเต็มตีนขิงว่ะ <laughs> ลมหนาว ลมหนาวนี่ลมหนาว งามนี่นี่
อยู่มอง หอยอยู่เสาหรอมาเห็นหน้า
งามยังไหม
อยู่มองถุงไผ่ ถุงไผ่ มีกี่ยาไม่พออยู่เสาน่ะมันคือเป็นกระดาษเป็นยังไงไม่รู้หัว ปศุสัตว์มาเห็นมือนั้น ปศุสัตว์มาแข่ง
นี่ก็มากงาม
นาคือพอมันเลย
โซลาเล่
หาโคเลย
ไอ ผสมไอเลี้ยงมาตอนหน่อยๆเล่นบ่นี่
ของมันแม่
โมมันแม่มันนี่บ่ ซื้อมาหลายเป็นไดตะกี้ไหมแต่แรกเลยไหม
50,000
50,000กว่าได้มักนี่น้อยปล่อยไฟไหมนะ มันดีแต่ว่า
ของมา
อืม <laughs>
ทางดังไซเดอร์ไล่ต้นกล้วยเขาก็บอกคุ้มเงื่อนนี่นี่
ว่า ปล่อยไฟนะ
เออ
ไหลส่วนกล้วย ตาหักเนาะ
ก็เบิ่งที่ละนี่ลูกมันพอมัน คือบ่ เออจ้าลมหนาว
โอ้ ลมหนาว นี่ครับลูกนี่ลูกพ่อมันครับว่าให้เบิ่งชัดๆเดี๋ยวโฟกัสกล้องก่อน
เห็นบ่ เห็นบ่พอกับลูกคือกันบ่บัดนี้
เปรียบเทียบกันก่อน
เห็นบ่แน่มึงอยู่หนามันบัด
เออ เออหนากันเนาะนี่ได้นี่
ไป
นี่หนากันไหม
ปศุสัตว์ไปเห็นยังวะบักลาคือได้มาอยู่นี้เพิ่นว่า
นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งชัดก่อน
ตัวสุดท้ายก็คือกัน
แม่กระโตตุ๊กตามันอันค้างจืดไหมหนากันเลยไหม
เขาก็คือ
เออแปลกอ่ะ นี่แหละให้เบิ่งชัดครับงามแม่ครับ ก็
สิไปได้บ่าย
เอิญเดี๋ยวซีมาบอกว่าอยากเห็นน่ะนะ ลมหนาวยางไปหาเจ้าเลยนะ
เดี๋ยวเขาไปเอิญที่ลูก ลมหนาวในลูก SK 520
ยังก็
SK 520
SK 520หมดตัวนี้นะมักลมหนาวนี่นะ โอ้ SK 520ครับพี่ครับตัวงามเนี่ย จักเดือนเนี่ย
4 เดือน
4 เดือนว้าด
ลมหนาว
ครับมีคนมาขอซื้อคือสิให้น้องคนด้วยเนี่ย
โอ้บ่ขายเลยเขามาให้แล้วแม่ก็ลูกอยู่120,000
ว่าเอาแล้วจะได้แข่งเนาะ โอ้
เขามาให้แล้วบ่เอา
120,000มาขายครับนี่ครับเบิ่งเดียวมันงามดีเนี่ยเห็นจริงๆเห็นชัดๆเลยไหม งามงามลมหนาว
สีเข้มแม่
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆหรอกว่ามันน่าฮักกว่าดีลมหนาวนี่ไหม
รถแค่นี้เลย
งามเนาะ น่าฮักดีไหม ภาพมันอาจจะย้อนแสงแน่นอนครับตอนนี้ผมยางลกขี้งัวน้ำเลยจังหน่อย ขี่ไล่ไปเลย
โอ้กินหลายที่ล่ะงานมันละสองรถพ่วงนะเนี่ย
โอ้ <laughs> ตาย อายุปลูกในเปียเต็มอันจะไข่อยู่นั่นจะไร เออแต่หักแต่พวกนี้เบิ่ง
อ่อน
<laughs> อ่อนแห้งเนาะงัวพันธุ์นี้มันอ่อนคนนะ นี่ครับลมหนาว ขี้อ่อนดีว่ะ
เกิดมกราเกิด13 มกราหน้าหนาวก็เลยซื้อลมหนาว
ก็เลยขี้อ่อนจริง
อันนั้นคือปล่อยฝ่ายออกมาขนยาวขนยาวเป็นปุยฝ่ายเลยขนคือแกะ ยางไปเลี้ยงลงทงเขาว่าอันแม่นเลี้ยงงัวหรือเลี้ยงแกะเพิ่นว่า
<laughs> ชาโลลี
บัดนี้ขนมันโลนขนมันโลนมันก็คือควายดอนบัดหนอกมันคือควายดอน
แม่มันส่งคือควายดอนเลยไหมเบิ่งไกลมันควายมันงัวด้วยเนี่ย
แม่ อากาศมันเป็นไรชนเขาเจ้าของกล้วยเขาว่าบอกอ่ะ
ชาโลลี ฝั่งนี้ชาโลลี กับบรามันนะครับผม มักหน่อย
ลมหนาว
แต่หากเรามักรูปมันอ่อนขนาดนี้ขายไปลงหรอกของตรงไปกระทาง
บ่กล้าขาย
ว่าขายดอกมันอ่อนแห้ง
ขนาดว่าแม่มันบอกให้ได้สมที่เอาไปสมเองเขาว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกดี
โอ้ยงัวบรามันนี่เป็นงัวที่เลี้ยงลูกเก่งหวงจดจำกับของเนี่ยดีแห้งเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
ถึงเวลา ถึงเวลามันเดินลูกกินนมถึงเวลาเดินลูก
เพราะว่างัวไอ้ชาโลไอ้งัวไอ้บรามันนี่เป็นงัวที่เชื่องจำกับของเนี่ยดีแห้งสำหรับไอ้งัวบรามันนี่นะ
ลมหนาว ลมหนาวลมหนาว
เพราะว่า
หมดแล้วพ่อ
ใครอยากรู้ประวัติเรื่องไอ้ความเป็นมาของงัวบรามันก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังนะครับผมเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับผม ความเป็นมาของวัวบรามันว่าอยู่ต้นกำเนิดอยู่ไสอยู่ไสเฮ็ดไว้เบิดแล้วล่ะค่อยเบิ่งได้
มีหลอดมีใบสมหลอดตัวนี้สมหลอดมีใบขอพันทอง
ถือว่างามนะรูปทรงทุกอย่างแต่
งาม
สมบูรณ์แบบนะ
มันสีบ่มีตำหนิบ่มีสัญญา
แมน แดงเลยนะ
แดง
บรามันแดงเลยนะ
จ้าลมหนาวจ้า
งามครับงามงามเป็นงัวที่งาม ตัวหนึ่งครับ
เป็นหยังลูก
หางแห้งครับผม
เป็นหยังจ้าขั้นบ่
นี่ครับจะให้อาหารนะ
ย่ามาแล้วจ้ามา มาข้างนอก
โอ้โหโอ้มาแล้วนะเจเละจันหลอนจันแหลน
ไปลูกไปหุบยายง่วนะ
ออกก็ได้
ไปไหนง่วนะ เขาตะเกียวมาให้ตัดมาให้กินหมด
นี่ครับ
โอ้ยัง
โอ้น้ำมือกินยาปูก็มือกินยาธรรมชาติ
ตามคำขอครับ FC ขอมาเราจัดให้ครับขอให้มันตายงัวเบิ่งโคกับมาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ
ไปกินเขาลูก ยาบางอย่าง
เอาผสมมาหน่อย
มันบอกมันเดี๋ยวมันก็มากินห่อนหรอก
กินได้จะเอา ได้กินเงี้ยมันเลย
โชลาลีครับผมนี่ครับ ผสมออกมาหนานี่คือพอเป๊ะเลยนะ งามครับผม ชาโลเล่ครับ ปึ๊บ น่าฮักครับ คือว่าตาฮักแห้งไหมไอ้ปล่อยฝ่ายใช่ไหม บ่เบิ่งไกลๆเลยครับขนาดที่เรื่องว่ามันตาฮัก
เจ้าเบิ้งขาหนาที่ขาหนาน่ะแข้งมันแข็ง
แม่นๆตาฮักแห้ง
เจ้าขา
นี่ครับงวย ชาโลเล่นะครับ
เราจะฟ้องเราจะหาแล้ว เอาผู้เลี้ยงซื้อได้แล้ว ว่าอยู่หน่อยๆนั่น
อ๋อ คักแต่ว่า
ไป
<laughs> นี่ครับงัวชาโลเล่เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเรื่องราวของงัวชาโลเล่ให้เบิ่งนะครับเด้อว่าความเป็นมามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมหาข้อมูลสักแป๊บหนึ่งผมจะมานำเสนอ เรื่องราวของวัวชาโลเล่นะครับ ส่วนเรื่องราวของวัวบรามันนั้นผมทำเรียบร้อยแล้วครับผมเข้าไปเบิ่งเลยครับ
มันจะสวยมากเลย
แต่หากเนาะ เนียนนี่ว่าหลุดไง น่ารักน่ารัก
ลมหนาว
อย่างเดียว
ลมหนาว
ก็หมุนทาง
ลมหนาวเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่นี้ไปเอา
เอาแบบ เห็นกาบกลมันไหมกาบกลมันจะกินแท้น่ะ ลูกสาวมาว่าโอ้ยแม่อยากกินเนื้อลวกว่ะแต่เห็ดแจ่วจะลวกว่าไปกัดดาบฝ่ายว่ะ ดากเป็นกามเป็นหมัดๆเป็นกามดาก
กามดากไป
มันจะแสบแม่กาบดากมันจะกินยา
นี่นะ
เออ
ปีนขึ้นไปเทิงนี่นะ
นี่เนี่ยฮักย้อนมัน
โอ้ยปีนขึ้นนั่งข้อบ่ถึงไปข้อสั่นบ่
มันดื้อ
โอ้ ใหญ่บ่ละเว้ยตรงนี้ไหม
ขนมันคือกำมะหยี่ขนงาม
เป็นเนื้อที่แซ่บนะชาโลเล่เนี่ย
วากิวเนาะ
แม่นวากิวชาโลเล่นี่แหละ
บ่ ก็จะของเขา
บ่ยังอีซอยจูอยู่สิว่าบ่จังได๋
เอาหน่อยเกลือขี้ต้มตัวละนม บ่ยาบ่มาหน่อยเกลือขี้ต้ม
ได้หายอีดอกกันมันได้ขายให้ขายนี่ก็จะหายนุ่งก่อนนักแข่งเนอะ
แต่หมาตายยังหายอี30,000
นี่ครับนะแข่งครับโอ้ยแต่รอแห้งเนาะ
เลี้ยงไว้ก่อนมีคนจะได้แมวอยู่ มันหน้าผากมันนี่ไหมหน้าผากมันบุ๋ม
ที่รัก
คุณซีไลมีทั้งซีวายซีไลได้อยู่นี่
เดี๋ยวสิว่าชื่อลายอะดิ
เอสเคก็มีซาลาเล่ก็มีซีไล
มักงัวซะเลย
นี่แม่ขายมันแน่มันเรียกความสนใจ
คืออ้วนจักแน่เด้อเออ
ตัวใด
นั่นดิซีลาย
ซีไลบ่
โอ้
ซีไลสีจะคุ้ม
อ้วนโพด ไปแข่งกับหมูมันจะเบิ่งบ่ออกมันแล่นอยู่กับหมู
แรงบ่ได้ดังดังกันนั่นยังบ่ได้
นอนยัง นอนยัง
คันมักไงมักงามเลยบ่
แน่แล้วนี่รามัน
คือเบิ่งว่าขนาดบักแจ็คนี่น่ะ เกิดเดือนเดียวกันก็ยังมันยังใหญ่กว่า แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นลูกผู้ใดขนาด
นี่ก็บอกแจกสมุนี่
ฮะ
คือจังบ่ได้เห็นไปหาบ่าวแจกโดนเหรอเด้ไปเคยไปเทื่อนึงเหรอเด้ เคยไปเทื่อนึงเหรอ
แต่ซื้อมาเขาก็ว่าลูกบักแจ็คพอตอยู่ แต่ว่ามันออกแม่มันหลายสีมันแดกสีมันไปทางไหนตกไปตก
นี่นะโอ้ยติดหนากูจะหาหัวมึงเออมันสิจะจังคักเบิ่งผู้บ่าวหน่อยก่อนนะ โอ้
แต่ว่าความงามต้องหนูลมหนาว
นี่เดี๋ยวนี้ครับสหายเนาะ
อืม
สหายไหมลมหนาวนี่
กินได้บ่ลูก
ดีป่ะ เขามากกับจัดไทยว่าจะมาเบิ่งงัวกับจัดไทยครับเรียบร้อยเนี่ย สมใจอยากแล้วเบิ่งเบิดมือแล้วคือมัน
ยังเปล่ายานบ่ลูก
ครับงัว ตามคำขอนะครับโอ้ยแมงวันกันหลายตอมให้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ มาถ่ายให้ FC เบิ่ง <laughs> เอิ้นเป็น FC ตัวจะทักบอกว่ามาถ่ายหน่วยเนี่ยว่าซั่น
FC อยู่ไกล
เออ FC อยู่ไกลแห่งเห็นงัว
โควิดก็มา FC ก็มาบ่ได้
มาบ่ได้ก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งครับผมนี่ครับ
FC
อยากเห็นงัวของเนี่ย <laughs> ถือไปซื้อมาจะหัวเป็นงัวเรานะนี่ครับจะมาถ่ายเบิ่งนะครับผม อะไรก็ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการรับคลิปของผมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้ก็แล้วครับผมถ้าใครต้องการให้ไป ถ่ายอยู่ไสกะทางมาครับ ถ้าบ่ไกลก็ไปไหนครับผม แค่นี้นะครับผม